ความฝันล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอามาจากทางใดดอกเลยก็ได้เอามาจากของเจ้าของนี่ล่ะพี่บ้าซาพี่บ้าว่าไรดอก
อ่ะ แม่กายสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่กาย
สวัสดีจ้าแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดี
กาย
สวัสดีจ้าพี่บ้ามันนอนป้องปากป้องเว้าไปก่อนเนี่ยก็เลยเว้า
ครับ
ไปซื้อมาหาอยู่เดี๋ยวนี้คนป้าตูคนล้นอยู่เดี๋ยวนี้ว่าสั่นเรานอนป้าตู เราบ่ได้ใส่เสียเรามาหาข่อยเราบ่ใส่เสียจักเม็ด
เราถ่าเสียไหม
เราสาวเอาเสียซุ่มเก่าแล้วว่ามันดำเราก็เสียสีแล้วเนาะ
อืม
เขาอยากได้ของใหม่
ที่ในฝันนั่นติ
แม่นมาแล้วก็มาเขียนเลขให้เขียนเลข336ให้แล้วก็มาฝากซื้อ36 บาท
เขียนให้แล้วฝากแม่กายซื้ออีก
แม่นเราเขียนให้แล้วมาฝากซื้ออีก แล้วมาฝากซื้อให้ฝากซื้อลอตเตอรี่ให้
คนหัวลุกเลยนะฟังแล้วเนาะ
ก็เลยไปซื้อให้ ไปซื้อให้เล่าใบหนึ่ง
ในฝันน่ะ
แม่นแล้วความฝัน
ไปซื้อให้พร้อม
เขียนเป็นเลขไทยบ่
แม่น แม่นเราเขียนเป็นเลขไทยให้เนี่ยเลขไทยให้เลขไทยแบบนี้ล่ะพี่น้องแล้วขอยเกิดมาเขาไปเห็นจะเกียดอก
ครับครับจะฝากแม่กายเอาไว้ก่อน
เลขไทยเห็นแต่เราเขียนให้เบิ่งว่าเลขไทยนี่ล่ะ
อืม โอ้ตะกี้แม่กายบ่หูมันบ่ครับ
แม่น
หัวแต่หูตอนนี้มันบ่ว่าเลขไทยเป็นจังไดติครับโอ้
แม่นเขาก็หูตอนนี้ นี่ล่ะเลขไทย
เพิ่นเขียนให้จังซี่เลยติครับในฝันนะ
แม่นในฝัน เลยเขียนเป็นเลขไทย นี่ล่ะเลขเล่า ทั้งไทยทั้งเล่าเราเขียนให้สารพัดโลก
โอ้เพิ่นเขียนให้พร้อมทั้งสองอันเลยบ่ครับ
อันนี้ก็เล่าก็เขียนอันนี้เล่าก็เขียน
โอ้เพิ่นย่านแม่กายบ่ฮู้
แม่เรามาย้ำ
เพิ่นย่านแม่กายบ่ฮู้เพิ่นเลยเขียนให้ทั้งสองอย่างเลย
เขียนทั้งไทยทั้งอาราบิก
โอ้เขียนทั้งสองอย่าง บัด
อืม
เขียนให้ตัวนี้แม่นบ่ครับแม่ไก่
จ้าแม่นเราเขียนให้ตัวนี้
เบิ่งบ่ล่ะ
อันนี้เลขไทยบ่ครับ
ได้บ่
แม่นเลข
ได้
336 นี่
ไทย แม่น
เพิ่นเขียนตอนเพิ่นเขียนแล้วเพิ่นว่าจังไดบ่ครับแม่
เดี๋ยว ท่านได้เวลา
เราเขียนอะไรแล้วว่าแล้วก็ เราก็ว่าเราก็สูตรมาให้นั่นแหละสูตรมาแล้วก็เลยเอาขึ้นมาเราขึ้นมาแล้วมาฝากซื้อแล้วเราบ่มีเงิน
มาฝากซื้อ
เพราะว่ามีอยู่36 บาทแล้วเลยฝากมาซื้อ
ฝากซื้อพร้อม
แม่นเขาเลยว่าเอาผีหามอย่างที่มาฝากคนซื้อเลขเลยว่าให้เรา
ครับ
ฝากซื้อสองตัว
แม่น
ตัวใดก็แม่
3663
ตัวแล้วฝากซื้อ
แม่น
ฝากซื้อ36 <laughs> โอ้เพิ่นก็คักอยู่เนาะฝากซื้อพร้อมนี่นะ
แม่เดี๋ยว เนี่ย
เรามาเยี่ยมให้คักฝันนี่ก็จะคือว่าจังได
ครับย่ำคักเลยเนาะ
นี่แหละเสียงาม
แม่ไก่มีความมั่นใจหลายปานใดครับงวดนี้
นี่จะสวยงามซื้อเสียว่า 1,000
แต่อันนี้ ที่ไปซื้อมาเมื่อนี่บอกแม่
1,000แน่น่ะ
1,000
ว่าพัน
แต่แม่ใส่เอามาเพื่อเบิ่งด้วยแม่งามบ่
ได้ยักตัวแม่ได้ยักตัวเสียมือนี่
ซื้อเทละโตได้แม่
เสีย10 โตไป
อืม
โอ้ทั้ง FC
10 ตัว
ซื้อเสียมาแล้ว 10 โต
ไล่สก๊อตล้วน
นี่จะไล่
แล้วมักนี่บ่แม่แล้วมักแบบนี้
ๆประมาณไล่นี่บ่แม่ไล่
เนี่ยไล่เขาเอิ้นไล่สกอตแล้ว
โอ้ไล่สก๊อต
อืม
โอ้
ตะกี้แล้ว
จำตัว
ก็มักแบบนี้เนาะ
เออเรามักแบบนี้
ตะกี้แล้วก็นุ่งแบบนี้บ่แม่ไก่
แม่นแล้วหนูจะจังสี่แล้วเราเป็นบ้าวเป็นนมกับช้างเราจะใส่แต่แบบนี้
โอ้แล้วมักแบบนี้
มาตลอด นี่แหละ
แต่ว่ามาหาแม่เมื่อคืนเนี่ยบ่ใส่เสื้อ
แม่น บ่ใส่เสีย
โอ้เพิ่นสิทาถือใจเพิ่นอยู่ดอกติเนาะ
เราสิทานุ่ง แม่น
โอเค
เราสิทาใส่เสีย
ได้เจ้า
วันที่
เมื่อไหร่แหละแม่จะเฮ็ดบุญให้เพิ่น
8
ที่8นะครับเนาะ
วันที่ 8 ที่เฮ็ดให้เรา
วันที่ 8 ที่บอก
จ้า
ครับ
จ้าต้องรอวันที่8นะแม่เนาะเพราะว่า
แม่นรออยู่วันที่8ห้ามันห้าเพิ่นมาย่ำอีกเทื่อที่สองเนาะห้ามาเขา
หลังจากไปทำบุญแล้วเพื่อเรามาบอก
โตเก่าเนาะ แม่นห้าเรามาย่ำห้าเราได้เราห้าเราอ่อน อยากให้เข้าได้อีก
อยากให้ได้ทั้งบนทั้งล่างอีกเนาะ
อันบ่ แม่นห้าเราให้อีกทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่ไก่ขออนุญาตยกให้เบิ้งอีกนะครับขอตัวเลขไทยอีกนะครับเนี่ยถ่ายคลิปแล้วครับ
ที่ใช่ล่ะ
นะเอาเลขไทย
นี่ไข่หัวอะไรวะ
ครับอ่ะ
นี่เรียกไข่
เอาแคปหน้าจอไว้เบิ้งเด้อพี่น้องครับ
นี่เราเรียกไข่เกิดมาหัวก็เห็นเรียกไข่นี่
336
ผู้เจียไม่เขียนแตะเลขอาราบิกเนาะ
แม่นจะเชื่อเราเขียนแต่เลขธรรมดาให้
เอา มันใจร้ายเป็นไหนก็ไม่ไกล
โอ้ดีใจดีใจหลาย
เดี๋ยวมันใจร้ายเป็นไหนครับจักเปอร์เซ็นต์ครับจักเปอร์เซ็นต์ครับ
มันใจ โอ้คนมันใจร้ายอยู่ละ จำต้องว่าเขาคือเก่าหั่นล่ะ
เขาคือเก่ามันบ่ครับ
แม่น ยังไงพี่น้องเขาก็ต้องรวยอีกคนนี่ล่ะเขาได้คือเก่าได้ทุกคนนี่คือเก่า
ด้วยกันทั่วหน้าเนาะแม่ไก่เนาะ
แม่น
จักเปอร์เซ็นต์แม่ไก่ความมั่นใจ
โอ้ จักสิตัวหนาบ่ตัวหนาบ่ประเทศไทยเนาะ
ครับ
โอ้
ว่ามันหน่อยๆเนาะ
หมดประเทศไทยพี่น้อง
เมื่อประเทศไทย
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับ
เอาเพิ่นมั่นใจ 1,000% 100% 1,000% เพิ่นล่ะ เขาแน่นอนจะได้กับเขาแน่นอนได้แน่นอน เครียดแบบ ถ้าโทรมาหาพ่อว่าพ่อบ่รับโทรศัพท์มันเนี่ยเราบ่รับโทรศัพท์สายมันบ่ว่างจะเจอก็เลยบ่ได้รับให้มัน
เมียตั้งพี่เพิ่นว่าบ่เห็นมาทางขอจักหน่อยนะ
เอาบ่เห็นหรอกเอาตัวไทยหรือตัวลาว
ครับ เออนั่นละนั่นละตัวนั่นแหละ
เอาตัวไทยนี่แหละครับ
ไทยบ่
ตัวนั่นแหละเอาพี่น้อง
ตัวไทย
แคปหน้าจอนะครับ
เอา336
แม่น
ถือแน่นอนบ่แม่
จ้าได้แน่นอนคนนี้เขาอีกแน่นอนพี่น้องเขาแล้วก็จะสิไปรีอยู่ไสเด้อวันนี้
ได้แน่นอน
พอรีโตเนี่ยจักหน่อยก่อน
โอ่งแดงมีแม่ล้างบ้าน
<laughs>
แช่เย็นๆเลยนะ
เสื้อเย็นก้อนนี่มาออกมาคุยกัน
อ๋อ ลงนอนแช่ได้น้ำโลดแม่นบ่
ถึงแน่นอนที่แม่ไก่
ไม่แย้เปิดน้ำไว้พ่อใหญ่เราเบิ่งน้ำให้บ่ว่า
ถึงแน่นอนบ่ครับ
จ้าเขาแน่นอนวันนี้ได้แน่นอนอีกพี่น้อง
เขาแน่นอนได้แน่นอน
ได้ทุกคนแต่ว่าคันบ่ซื้อก็บ่ได้เด้อ
เอา
จ้ะแม่แยงมาทั้งที่นะบัดนี้จ้ะ
ห้ามลืมเด้อ
เออ อย่าลืมเด้อจี
อย่าลืมนะ FC เดี๋ยวถือว่าอู้ลืมอีกเดี๋ยวบัดนี้ปล่อยตองวด
อย่าบอกว่าลืมโทรมาหลายคนแล้วเรียกว่าลืม ว่าบ่ได้น่ะ
ถามว่าเริ่มเนาะ
แม่น ไอ้ยาเสว่าบ่เห็น
เอาจำไว้
อย่าลืมตัวใดล่ะแม่ไก่
ให้เบิ่งแล้วเด้นี่เป็นว่าเพิ่นลืม4994 ฟังหันบ่ได้จักบ่ได้ลางคนก็บ่ได้
อืม
คนเอาแต่ 994
เอาลางคนก็ได้ 20 บาท
งวดนี้อย่าลืมตัวใดครับแม่ไก่
วันนี้ก็เน้น336กับ6336เด้อซื้อเอากลับเอาตัดเอา ผู้ใดซื้อท่านกับท่านผู้ใดซื้อว่าท่านก็ คือว่าน่ะผู้ใดจับท่านกับท่านท่านลอตเตอรี่ท่านกับท่าน
เห็นแพงในป้าดึงไว้โหลดนะแม่
แม่นฝ้าดึงโลกกับผู้ใดเห็นเราก็ดึงเอาเลย
เอาแล้วนั่นบ่แม่
แม่น
เฝ้าซื้อเฝ้าหามันบ่แม่ไก่
แม่น
เดี๋ยวมันสิหมดก่อนเนาะ
แม่นเฝ้าดึงเอาโลดดึงไว้เลย
ก่อนมันสิเกี่ยง
ไปแล้วก็ว่าก็จะเฝ้าดึงหลายก็รอเบิ่งอีกจัก
ไปทำบุญมาเพื่อเพิ่นมาบอก
ของเก่าเวนถ้าหมุนแล้วเราเดี๋ยวหาเรามาหาอีก มือแรงหาเรามาย่ำอีกเนาะมาแรงเนาะ
ค่ะ
บ่แน่แล้วเนาะมื้อแรงอาจสิมาอีกก็ได้
หาเรา
แม่กายปิดโทรศัพท์ไว้เด้อหมื้อแรง
นี่ถ้ายัง
โอ้ปัญหากำลังสิเพิ่นสิมาเขียน
นี่ เราก็ปิดแล้ว
ก็ FC โทรมาเนี่ย
เนี่ย
เอาเว้าหยอกซื่อๆเด้อ
จ้าจ้าว่าเป็นหยังค่ะว่าเป็นหยัง
ขอบคุณแม่ไก่ละลายด้วยจ้า
จ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พักผ่อนจ้าบัดนี้แม่ไก่
เฮงๆมันๆคือเก่านะแม่ไก่
จ้า
เพิ่นมาขอเบอร์แม่กายเนี่ยว่าซั่น
ขอเบอร์แม่กายแล้วเบอร์อะไร
เขียน
เอาน้ำของพ่อโสเด้อ
นั่นอยู่กระดาษอันสั้น
ให้เบอร์ของคอยไปว่าหยังเราย่าละมามันสิโทรมาสวนกัน
นั่น
ดีแล้ว เครื่องเดียว
อยู่ไป
เบอร์พ่อโส
นี่แหละ
เออก็ใต้เด็กนั่นเด็ก
นี่เขียนเอาตัว
นั่นเด้
เออเขียนเอาเลย
มันมีหมดดิมีหมด
มีหมดมีหมด
ยกก็ได้
เขียนลงกระดาษหั่น
เอากระดาษเขียนเอา
เขียนให้เพิ่น
เขียนใต้เลข
ให้ผู้มีปากกาเขียนลงให้เพิ่นโลด นั่นล่ะเขียนเอาโลด
เขียนเอามันจังสะดวก
มีแต่ของพ่อเยโสแก้งละสามป้ายมีแต่ของผู้เดียว สามป้ายสี่ป้ายมีแต่ของผู้เดียว
ไปแล้วบ่บัดนี้
นะคะ
คุณลูกส่วนไปพักฟันกันมาสันว่าช่วงนี้ฮ้อนครับ
ใครไปไหนเลยจี
มันฮ้อนสิ
ของใครน่ะ
39
โอ้แล้วมือไม่
ใส่แล้วมันฮ้อนมันยังเนาะ
มือไม่เอามาสวยตัว
เอามาใหม่บ่
คนมัดจำสมุด
มาใหม่บ่หรือ
ก่อนมาใหม่ก่อน
คนดังก่อน
เด้อ
ถ้าดูในแม่ไก่ได้บาทนะ ไก่รวมคนดังวะ
ได้หลัวคนดัง
ใช่เราเป็นตะเกาะอยู่
ข้างล่างเป็นเบอร์โทรพ่อโส
เออมัน
อันนี้บอกเบอร์โทรเนาะ 0643385139 นะครับ
เบอร์โทรพ่อโสเด้อข้างล่างนะครับ แคปหน้าจอเอาเลยนะครับ 0643385139
คันอยากให้หนึ่งใบไปซื้อมาใหม่คนละโล2 โลแล้วแม่เนาะ
บ่ของแม่นี่แม่
มันหลายคนเด้อพี่น้อง
ขึ้นฮอดหลายเลยหลายเทีย
เบอร์โทรพ่อโสขอเอาน้ำพ่อโสเด้อหมายเลขบัญชีนะครับ
คนดังคนดัง